สวัสดีค่ะ ก่อนนอนวันนี้ก็มาเจอกันสักหน่อยนะคะ ไม่มีอะไรทำเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ไม่ต้องโกกผมเลย โรงแรมเขามีไดร์เป่าผมให้นะคะ แต่ป้าไม่ใช้ผมสั้นๆ ปล่อยให้มันแห้งเองไปเลย ก่อนจะนอนบำรุงผิวนิดหน่อย มีเวลาเนาะติดกิ๊บสักนิดนึง จะได้ดูคิคุคิคุ แหม จะได้ลืมวัย อยู่คนเดียวอยากจะทำอะไรก็ทำไป บำรุงผิวสักหน่อย สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว มีคนทักว่าหน้าใส ไม่รู้ใครหรอกทักมา พูดเองก็ได้อะเนาะ ป้าไม่ได้บ้านะ ใครว่าป้าบ้า บำรุงผิวกันหน่อยก่อนนอน ก็คนมันว่างอะเนาะ พอว่างก็ทำนี่นู่นนั่นไป ป้าใช้ มะพร้าวสกัดเย็น ยี่ห้ออะไรก็ได้ จะหมดแล้วอ่ะ แต่ไม่เป็นไร เรามีก๊อกสอง เสียดาย ต้องใช้มันให้หมด เผื่อใครอยากจะทำตาม อยากจะสวยเหมือนป้า ป้าก็สวยได้แค่นี้แหละ แต่ก็เหอะอยากจะอวด เผื่อจะมีใครทักว่าป้าดูเด็ก <laughs> ใครที่ว่างๆ ก็ทำตามได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็แล้วแต่คนเหมือนกันนะ เพราะว่าบางคนใช้แล้วไม่ถูก บางคนสิวขึ้นก็มี แต่ป้าใช้รู้สึกว่าสำหรับตัวเองนะคะ ผิวเราอาจจะไม่เหมือนคนอื่นสำหรับป้า ป้ารู้สึกว่าผิวป้าดีขึ้น เมื่อก่อนป้าเป็นฝ้าเยอะๆ เนี่ย รู้สึกว่าหน้าใส ไม่รู้จะเป็นแสงไฟก็ไม่รู้นะ แต่คิดว่าใสเอาไว้ก่อน เนี่ย วันๆเนี่ย ป้าก็ทำอย่างนี้แหละ ยิ่งช่วงนี้ว่างมาก นั่งนวดไปเถอะค่ะ นั่งนวดไป นวดไปด้วย ดูหนังไปด้วย ฟังเพลงไปด้วย คิดบวก คิดบวก เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเราก็ได้ออกแล้ว จะถึงบ้านแล้ว มาค่ะ มานั่งนวดกันไปกับป้านี่แหละ ฟังป้าเมาท์มอยไปด้วย ไม่รู้จะคุยอะไร เนี่ย นวดหน้าก็มาทำให้คนดูเนาะ จริงๆแหละ มาค่ะ เนี่ย อย่างนี้เลยนะคะ ระวังด้วยก็อย่างที่บอกนะคะ ผิวใครผิวมัน บางคนใช้แพ้ บางคนใช้ไม่แพ้ แต่สำหรับป้าแรกๆนะคะ เรียกว่าสิวขึ้นตามนี้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่ขึ้น เดี๋ยวจะหาว่าไม่ขึ้น สิวขึ้นตรงนี้ แต่ป้ามันเหมือนคนโรคจิต ยิ่งใช้สิวยิ่งขึ้น ป้าไม่ยอมแพ้ ป้าใช้ต่อ เนี่ยค่ะ ค่อยๆนวดอย่างนี้นะคะ บางทีมันก็ดูเหมือนว่ามันทำให้เราเลือดลมไหลเวียนนะ ป้าว่าค่อยๆนวดไป นวดไปเรื่อยๆ เนี่ย นวดนะคะ นวดแล้วอาจจะดึงขึ้นอีกสักนิดสักนิดเผื่อมันจะยกได้ช่วงนี้นะคะตั้งแต่ป้ามาใช้น้ำมันมะพร้าวนะ ป้าไม่ต้องซื้อครีมอะไรอะ อายครีมนะคะครีมสำหรับดวงตานะคะไม่ต้องใช้เลยรู้สึกว่า ไม่ค่อยมีรอยย่นนะไม่รู้ว่าอุปทานหรือเปล่า เนี่ย ค่อยๆนวดไปค่ะเรานวดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ รีวิวบ้านๆสบายๆไม่ซีเรียส ใครอยากทำตามก็ได้นะคะไม่ทำตามก็ได้นะคะ เมื่อก่อน ป้าจะทาทิ้งเอาไว้พอทาทิ้งเอาไว้แล้วเราก็ใช้ผ้าขนหนูหรือไม่ก็ผ้าประมาณนี้ค่ะ ชุบน้ำอุ่นหรือไม่ก็เราต้มน้ำร้อนก็ได้พอต้มน้ำร้อนเสร็จเราเอาผ้าขนหนูอย่างนี้นะคะชุบลงไปในกะละมังแล้วก็บิดให้มันหมาดๆค่ะแล้วก็เอาผ้ามาซับๆอารมณ์ประมาณนี้นะคะมาซับๆมันก็จะได้ไออุ่นจากน้ำร้อนหรือไม่ก็กางอย่างนี้เลยนะคะ แผ่ออกแต่ไม่ใช่ว่าน้ำร้อนจัดนะคะถ้าเกิดน้ำร้อนจัดมันก็จะไหม้หน้ามันก็จะ ทำให้หน้าร้อนพอหน้าร้อนทีนี้ผิวก็แห้งนะคะต้องระวังระวังหน่อยเอาน้ำอุ่นพอดีพอดีนะคะอย่าร้อนมาก แต่ช่วงหลังๆมาพอป้ารู้สึกว่าป้าใช้แล้วมันเคยชินนะคะพอมันเคยชินป้าก็ไม่ได้ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำร้อนอีกเลย ป้าก็ทาอย่างเงี้ยพอทาอย่างนี้เสร็จ อยู่บ้านนะคะอยู่ที่เยอรมันนะ พอใช้เสร็จป้าก็จะนั่งดูหนังไปฟังเพลงไปหรือไม่ก็อ่านหนังสือสักพัก เดี๋ยวมันก็จะแห้งไปเอง อันนี้มันยังไม่แห้งนะคะเรารอกันสักแป๊บหนึ่ง พอรอมันแห้งสักนิดนึง ป้าก็จะทาครีม คือครีมตอนกลางคืนอะไรก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะใช้อะไรนะคะ ส่วนตัวป้าเองป้าใช้ตัวนี้ค่ะทาทับนะ ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะบอกเอาไว้ก่อนบอกแค่ว่าตัวเราใช้อันนี้ใครไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะคะแล้วแต่ผิวเราเนาะ เดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะเดี๋ยวจะมาโชว์รอบสองคืออันนี้นะคะจะมาทาให้ดูรอมันแห้งนิดนึงระหว่างนี้เดี๋ยวป้าไปนั่งดื่มกาแฟ กาแฟดีแคปนะคะ ไม่มีคาเฟอีนค่ะไม่งั้นเดี๋ยวนอนไม่หลับ <laughs> อย่างที่เกริ่นเอาไว้นะคะเรารอกันสักครู่ให้น้ำมะพร้าว เนี่ยแห้งสักหน่อยนะคะ ป้าก็จะนวด ไหลไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ นวดขึ้น นวดขึ้นประมาณนี้ค่ะใครจะสามารถนวดขึ้นไปยังไงก็นวด ป้าทาไปทั่วเลยนะคะมันไม่แสบตา มันใช้ได้เราใช้ไปเลย แล้วก็จะดึงขึ้นเผื่อเหนียงเนี่ยมันจะดีขึ้น <laughs> เผื่อมันจะดีกว่าไปฉีดฟิลเลอร์หรือว่าไปยกเหนียงเนาะเอาง่ายๆเนี่ยแหละบ้านๆเนี่ยอย่างป้านี่แหละ เนี่ยมันก็เริ่มแห้งไปละ เนี่ย ดึงรูดไป ใครมีเวลาอยากนวดนานๆก็นวดเข้าไปอย่างป้าช่วงนี้ป้าว่างมากป้าก็นั่งนวดอย่างนี้แหละจนกว่าเราจะหลับจนกว่าผมจะแห้งเนี่ยเดี๋ยวมันก็แห้งละ เราไม่ได้ใช้ไดร์เราก็ปล่อยให้มันแห้งเองก็อย่างที่บอกนะคะป้าไม่ใช้ผ้าขนหนูชุบละ หมายถึงน้ำอุ่นป้าใช้ตัวนี้แทนแต่ทีนี้คนอื่นใช้อะไรก็ใช้ไปนะคะสำหรับครีมกลางคืนแล้วแต่ไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ครีมตัวนี้เวลาป้าเดินทางป้าจะบีบใส่ในกระปุกอย่างนี้ค่ะสำหรับเดินทาง คืออย่างที่บอกพอมันเริ่มแห้งอย่างนี้นะคะ เริ่มแห้งถ้าบางคนแบบอยากให้มันแห้งกว่านี้ เราก็ทำไปอีกค่ะ อย่างเงี้ย ทีนี้เราก็ทาครีมนะคะเนี่ย ทาป้ายไปเลย แล้วแต่ใครสะดวกนะคะใครมีช้อนอยากจะตักก็ตักไปส่วนป้าเนี่ยง่ายๆคือง่ายทุกอย่าง จะอย่างนี้ก็ได้ ทาไป ถ้าบางคนหน้ามันอาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะการใช้ครีมเพราะว่าน้ำมันมะพร้าวมันก็จะมันสักหน่อยแล้วแต่สำหรับป้า ช่วงที่ป้าไปอยู่เมืองนอกเนี่ยไปอยู่เยอรมันผิวป้าแห้งมากเมื่อก่อนเป็นคนหน้ามันนะคะมันชนิดที่ว่าแบบ เกลียดหน้ามากเลยอ่ะมันเยิ้มยังไงก็ไม่รู้ แต่พอเราไปอยู่ที่นู่นอากาศมันแห้ง เรารู้สึกว่าผิวเราเปลี่ยนไปนะคะไม่บำรุงไม่ได้ยิ่งวัยบวก50 50อัพอย่างป้าเนี่ย ยิ่งต้องดูแลมากขึ้นอย่างนี้ค่ะพอเวลาเราใช้ครีมมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะทำให้ดู นี่ค่ะมันก็จะเนียนไปด้วยกันนะคะ ถ้าเรามีเวลาก็อย่างที่บอกกันนะคะ ก็ นั่งทำไปเรื่อยๆอย่างป้ามีเวลาอย่างเงี้ยป้าก็ทำ นวด นวดนวดไม่เบื่อที่จะนวดบางทีก็เบื่อ แต่ผู้หญิงอะเนาะก็อยากจะสวยถึงจะรู้ว่าสวยได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไร ดีกว่าไม่ทำอะไร ทำเล่นๆไปเรื่อยๆนี่อย่างเงี้ยค่ะก็นวด คือครีมสองตัวเนี่ยมันดีอยู่อย่างพอเวลามันซึมเข้าไปมันไม่แสบตา ผู้หญิงเราพอทาครีมได้มันไม่แสบตามันก็โอเคนะเนี่ยค่ะ เนี่ยดูใกล้ๆแล้วป้าก็จะทาไปอย่างเงี้ย โอเค น่าจะได้แล้วนะ ลูดเข้าไปหน่อย เผื่อเหนียง เผื่อตีนกงตีนกา ไม่ต้องเรียกเท้ากานะคะ ภาษาบ้านๆล่ะค่ะ ตีนกามันจะหายไปเนาะ เนี่ยทำไปค่ะ ให้ผิวมันชุ่มชื้น ทีนี้ ผมแห้ง เดี๋ยวผมแห้ง ป้าก็นอนได้แล้ววันเนี้ย หมดไปอีกวันละ มาครึ่งทางละ <laughs> จะได้กลับบ้านแล้ว ยังไงก็ เผื่อรีวิวของป้ามันจะมีประโยชน์อยู่มั่งก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ